วันนี้ครับเดี๋ยวไปติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวดี NBT ขอบอกครับ นายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์นะครับข่าวแรกในวันนี้แต่นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะเมื่อวานแล้วครับเรื่องของ การรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานนะครับชุด PR ขอไว้ครับ PAPR รุ่น Easy Clean นะครับ เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนเดี๋ยวผมเล่าไปเรื่อยก่อนนะครับรวมทั้งเพิ่มศักยภาพประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์ เรื่องของชุด PAPR นะครับรุ่น Easy Clean เป็นการป้องกันทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์จำนวน 456 ชุดด้วยกันให้แก่โรงพยาบาลกระจายกันไปทั่วประเทศ 76 แห่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนักรบชุดขาวนะครับ ทำงานให้ง่ายขึ้นในคราวนี้นะครับ
ครับผม ไปต่อกันที่จังหวัดสุโขทัยครับนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประกอบพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 นะครับจังหวัดสุโขทัยโดยมีพิธีถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน 9 กองทุนครับพิธีมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงการมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับอำเภอจำนวน 9 กองทุนนะครับการมอบทุนประกอบอาชีพตามโครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟูยาเสพติด 2 รายด้วยกันแล้วก็เป็นการปล่อยขบวนรถแห่อัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินครับ
ปิดท้ายวันนี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับนางวันนีไทยพาณิชย์นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะพะงันและศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพพระจักรพันธานีนะครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ร่วมบริจาคเงินมูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยทีเดียวสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาลชนแดนจัดสร้างโรงพยาบาลสนามสำหรับดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างที่ทราบกันว่าจะมีการระบาดในพื้นที่หลายอำเภอด้วยกันโดยมีทางด้านนายนาวินสังขมาศนะครับนายอำเภอชนแดนและทีมแพทย์โรงพยาบาลชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเข้ารับมอบเงินและเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ครับ